แล้วโดนแซะเนาะแซะว่า ไปเก็บผักเข้าสวนเก็บผักแล้ว ที่รองเท้าที่ใส่เนี่ยมันใช่ไหม เก็บ เข้าไปนะ ก็จะกลายเป็นหมวกปกตินะคะ อันนี้ก็คือกันแดดได้นะคะเพราะว่า มีตรงนี้นะคะปีกนะคะถอนหญ้าแบบเนี้ยอย่างเงี้ย ถอนหญ้าแล้วก็นั่งแล้วก็ถ่ายไป ถ่ายไปถอนหญ้าไป สวัสดีค่ะอันจัง Channel นะคะวันนี้ก็จะมารีวิว พร็อพนะคะมารีวิวพร็อพทำสวน <laughs> พร็อพทำสวนของอันจังนะคะสาเหตุที่มารีวิวนะคะคือเมื่อวานเนี่ยโดนแซะนะคะเรื่องรองเท้านะคะรองเท้าเก็บฟักทองยาวนะที่อันจังปล่อยคลิปไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ ฟักทองยาวที่อันจังไปเก็บนะคะก็จะใส่รองเท้า เนี่ยรองเท้าเนี่ย <laughs> แล้วโดนแซะเนาะแซะว่า ไปเก็บผักเข้าสวนเก็บผักแล้ว ที่รองเท้าที่ใส่เนี่ยมันใช่ไหมนะคะอาจารย์ก็เลยนี่เอามาให้ดูเลยนะคะเอามาให้ดูว่า มันใช่รองเท้าทำสวนหรือเปล่านะคะแล้วก็จะมีรีวิวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า อุปกรณ์ที่อาจารย์มีเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ญี่ปุ่นนะคะมีเยอะอ่ะอาจารย์มีแค่แบบ นิดเดียวส่วนน้อยนิดนะคะแต่ว่าอุปกรณ์เขามีเยอะมากเลยเดี๋ยวอาจารย์จะให้เพื่อนๆดูนะว่าสาวๆนะคะสาวๆญี่ปุ่นหนุ่มๆญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาเข้าสวนเนี่ยเขาจะแต่งตัวยังไงนะคะไปดูกันค่ะ เป็นไงคะดูเสร็จแล้วอันจังชิดซ้ายไปเลยใช่ไหมคะ ชิดซ้ายตกขอบเวทีเลย <laughs> ก็มาดูกันนะคะว่า รองเท้านะรองเท้าที่อันจังใช้มันเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆดู มันคือรองเท้าบูทสั้นปกติเลยนะคะ รองเท้าบูทสั้นปกติอย่างนี้นะคะ เนี่ย ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เป็นรองเท้าอย่างนี้ <laughs> มันคือรองเท้าทำสวนปกติเลย <laughs> เนี่ยค่ะ อันจะไม่ได้ใส่รองเท้าแฟชั่นอะไรเลยนะคะ แล้วก็ซื้อจากโฮมเซ็นเตอร์ปกติมีขายทั่วไปนะคะ ตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์การเกษตรหรือขายพวกเครื่องใช้อะไรต่างๆนะคะ ภายในบ้านเขาก็จะมีโซนการเกษตร อุปกรณ์อะไรพวกนี้ขายด้วยนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ซื้อมานะคะ คนญี่ปุ่นทั่วไปเขาก็ใช้กันนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าคะที่คิดว่าอาจารย์ใช้แบบ ไม่ใช่รองเท้าทำสวนอะเนาะ น่าจะเป็นอันเนี้ย อันนี้มันก็คือ ถุงกันทากนะคะ ถุงกันทากที่นักเดินป่าทั่วๆไปบ้านเราก็ใช้กันใช่ไหมคะ ถุงกันทาก แล้วก็ เนี่ยมันจะมีแบบเมจิกเทปแบบนี้นะคะ เอาไว้ปรับได้นะคะ แบบนี้แล้วก็ มีซิปนะคะ ซิปรูดแบบนี้นะคะ อันนี้อาจารย์จะเรียกปลอกขาแล้วกันค่ะเพื่อนๆปลอกขานะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอาจารย์ใส่ แล้วมันจะเป็นแบบไหนนะคะ มาดูใกล้ๆค่ะ แม้รองเท้าปกติเลย ที่อาจารย์ต้องใช้อันนี้เพราะว่าเวลาเราเดินบนดินนะคะ เดิน แล้วดินมันชอบกระเด็นใส่นะ มันมีร่องเงี้ย ถึงแม้มันจะมีไอ้เนี่ยเชือกเอาไว้รูดแบบปิดอย่างเงี้ย มันก็ยังมีร่องมีรูอยู่ดีนะคะ ก็เลย อาจารย์ก็เลยใช้อันนี้ค่ะ ใช้อันนี้มาช่วยนะคะ เนี่ย ถุงกันทากอะนะคะ มาช่วย อันนี้คือได้ผลดีมาก ดินไม่กระเด็น <laughs> คือดินกระเด็น แต่ว่ามันจะไม่เข้ารองเท้าเรานะคะ แล้วก็กันเปื้อน กันกางเกงเปื้อนได้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ เนี่ย ใส่อย่างนี้นะ เอาไอ้ตรงยางยืดตรงเนี้ย ไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ รูดซิปแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะอย่างนี้ แล้ววันที่การจังเก็บฟักทองอ่ะ พอดีกางเกงมันยาวไง ก็เลยล่นนะคะ ล่นให้มันเป็นแบบนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนแฟชั่นมั้ง <laughs> เนาะ ก็ใส่อย่างนี้นะคะ เพื่อนใส่ กันแมลงได้ กันดินเปื้อนกางเกงได้ คือแมลงอ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะมันชอบเข้าไปเนี่ยในเนี้ย ให้มันไปกัดเท้ากัดอะไรตรงข้อเท้าอ่ะนะ เราก็ ใส่กันอะไรได้หลายหลายอย่างนะ ทั้งการเปื้อน กันแมลงได้นะคะ อเนกประสงค์นะคะ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะเนี่ยมันเป็นผ้ากันน้ำนะคะ คนเดินป่าเขาใช้กันนะเนาะ แต่ที่นี่ที่ญี่ปุ่นเขาก็เอามาใช้กับ การทำสวนได้ด้วยนะคะ มันเป็นประโยชน์อะนะเพื่อนๆ เนี่ย ช่วยได้หลายอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราอยากจะให้มันแน่นเราก็ใช้เมจิกเทปนี้ปรับเอานะคะ ปรับอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ เนี่ย รองเท้า ทำสวนนะคะ แบบนี้ค่ะ เนี่ย แล้วก็อันนี้นะเพื่อนๆเห็นปะมีล้อนะคะ เอาไว้นั่งถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ถอนหญ้าแล้วก็นั่ง <laughs> แล้วก็ถ่ายไป ถ่ายไปถอนหญ้าไป อันนี้ก็สะดวกค่ะ เป็นเก้าอี้นั่งถอนหญ้านะคะ แล้วก็ ต่อมานะคะ ถุงมือนี้บ้านเราก็น่าจะมีนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นยางนะคะ หนาๆ แล้วก็ มันกันดินได้นะคะ อันนี้ดี แล้วตรงนี้มันระบายอากาศเป็นผ้าปกตินะคะ ยืดๆ อีกอันหนึ่งที่อ่านจังชอบนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆดู ไม่รู้ว่าบ้านเรามีหรือยัง น่าจะมีอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ มันเป็นหมวก กันยุง หมวกกันแมลงนะคะ หมวกมุ้งนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือกันแดดได้นะคะ เพราะว่า มีตรงนี้นะคะ ปีกนะคะ กันแดดได้แล้วก็ กันยุงกันแมลงได้นะคะ ส่วนอันนี้ปลอกแขนอีกค่ะ ปลอกแขนก็จะมี2แบบนะคะ มีแบบรัดแขนนะ รัดแขนอย่างนี้นะคะ อันนี้กัน UV ได้ด้วยนะ รัดแขนอย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็เอานิ้วโผล่มาอย่างนี้ค่ะ มันก็จะกันแดดได้จนถึงตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่มันจะเป็นพองๆเหมือนอันเนี้ย เหมือนถุงครอบเท้าถุงกัน ถุงเท้าเหมือนไอเนี้ยค่ะ ถุงกันทากอ่ะ มันจะเป็นยางยืดนะคะ เดี๋ยวอันจังให้ดูรูปนะคะ รูปโชว์อยู่ เนี่ย ก็ อันนี้ใส่สลับกัน <laughs> อย่างนี้นะ นี่ นี่กันแดดนะ กันแดดแบบนี้นะ เนี่ย อันนี้อาจารย์จะชอบใช้เวลาออกเที่ยวกลางแจ้งนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะใช้อันนี้ เพราะว่าเราจะใส่เสื้อแขนสั้นใช่ไหม ก็จะใส่อันนี้รัดแขนนะคะ อันนี้เอาไว้ทำไร่นะคะ หรือว่าเอาออกข้างนอกก็ใช้ได้เหมือนกัน <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็เวลาถ้าเกิดเราจะไม่ใช้นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช้มุ้งครอบหัวเพราะว่าไม่มีแมลงละสมมตินะ สมมติแมลงไม่มีละ เราก็เก็บนะคะ เก็บ ตรงเนี้ย มันจะมีถุงเก็บนะคะ พับให้มันดีๆนะ แล้วก็ เก็บเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ถุงเก็บมุ้งแบบนี้นะคะ นะคะเราก็จะได้เป็นหมวกปกตินะคะแบบนี้ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็มีมุ้งนะคะเนี่ย หมวก เอากระดุมแท็บออกแบบนี้นะคะมันก็จะมีมุ้งออกมานะคะเนี่ย มุ้ง เราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเก็บ ให้ตรงนี้มัน รัดได้เราสามารถปรับได้แบบนี้นะคะให้มันครอบมันถึงตรงนี้ <laughs> หรือว่า เราจะ เนี่ยรูดให้มัน เล็กลงนะคะครอบเฉพาะตรงคอตรงเนี้ยนะ ยุงจะได้เข้าไม่ได้แมลงเข้ามาตอมหน้าตอมตาไม่ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย พอ เราใช้เสร็จไม่อยากได้ละอ่ะ ไม่อยากได้มุงละก็เก็บนะคะ เก็บเข้าไปข้างในอย่างงี้ <laughs> หัวยุ่ง เก็บเข้าไป ข้างในนะคะเนี่ยค่ะเก็บมุ้งนะคะ <laughs> ติดกระดุมนะคะ เก็บ เข้าไปนะ ก็จะกลายเป็นหมวกปกตินะคะ อันจังชอบอันนี้มันแบบเขาคิดขึ้นมามันใช้ได้แบบสองทางอเนกประสงค์นะคะ เนี่ย เวลาเราจะไม่ใช้มุ้งก็เก็บ แล้วก็เป็นหมวกปกติได้เลยเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปแคมปิ้งก็ได้เนาะเวลาเข้าป่าแคมปิ้งใช่ไหมคะอันเนี้ยก็ดีนะไม่ใช่เฉพาะทำสวนนะ เข้าป่าก็ได้นะคะเนี่ย ก็ดีอยู่ นะคะ เขามีหลายอย่างเพื่อนๆแบบเข้าไปดูในร้านอุปกรณ์การเกษตรอะเนาะเขาจะมีชุดยูนิฟอร์มอะนะคะหลายแบบมากเลยชุดหมีชุดอะไรอย่างเงี้ย เอามาแต่งเป็นแฟชั่นอะนะคะหวังว่าที่อาจารย์รีวิวเนี่ย ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ที่เวลาทำสวนนะคะอาจารย์ว่ามันแบบ ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำสวนอะเนาะเวลาแบบมีชุดมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรพวกเนี้ยเนาะมันแบบทำให้การทำสวนเนี่ยไม่ลำบากแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นแบบงานหนักอะ เป็นเรื่องสนุกไปเลยนะอาจารย์ว่านะ วันนี้อาจารย์ก็รีวิวแค่เท่านี้แหละเนาะมีแค่นี้นะคะ <laughs> ไม่ได้มีเยอะอะไรเลยนะก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะแต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ